สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็ จะพามาดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่ใช้ในสวนนี้นะครับ ทางด้านนี้นะครับเป็นต้นมะนาวนะครับ แล้วก็ ทางด้านนี้ก็ปลูก ทุกอย่างนะครับ ผลไม้ที่อยากจะปลูกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ต้นกฤษณานะครับ แล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ ด้านนู้นนะครับก็จะเป็นโซนไผ่นะครับ ปลูกกอไผ่ ปลูกไผ่นะครับ ไว้กินหน่อนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าระบบน้ำในสวนนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 ไร่ 3-4 ไร่เนี่ย ใช้อะไรนะครับ ตอนแรกนะครับ น้ำนะครับเรา อยู่ในบ่อนะครับ บ่อบาดาลซึ่งอยู่ที่ประมาณ 25 เมตรนะครับ บ่อเป็นบ่อ 2 นิ้วนะครับ ท่อที่หยั่งลงไปก็เป็นท่อ 1 นิ้วนะครับ มาดูปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำของเรานะครับเป็นปั๊ม 100 ลิตร ต่อ 1 นาทีนะครับ100 ลิตรต่อ 1 นาทีนะครับ เป็นปั๊ม1แรงนะครับ ก็ ต่อเข้ามา 1 นิ้วเข้า 1 นิ้วออก 1 นิ้วนะครับ แล้วก็ เอาขึ้นไป อัพไว้บนถังกักเก็บน้ำนะครับ 1,000 ลิตรนะครับ เมื่อต่อ ไปที่ถังแล้วนะครับ ก็ ให้น้ำปล่อยลงมานะครับ ด้านล่าง แยกเป็น 3 โซนนะครับ โซนที่ 1 ตรงนี้นะครับ โซนที่ 1 ตรงนี้เอาไว้บริเวณ สวนบริเวณด้านนี้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ นี่คือโซนที่ 1 โซนที่ 1 เนี่ยเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ แบบ เจาะใส่ท่อ PE เลย ส่วนโซนที่ 2 นะครับ เป็นโซน มะนาวในวงบ่อนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ด้านนู้นนะครับ ก็เป็นมินิสปริงเกอร์แบบมีเสาขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ แล้วก็โซนที่ 3 ด้านหน้าก็จะเป็น แบบน้ำหยดนะครับ แล้วก็แบบมินิสปริงเกอร์แบบ เสียบใส่ท่อ PE เลยนะครับ เรามาดูโซนแรกนะครับ โซนแรกจะเป็น น้ำหยดแบบ มินิสปริงเกอร์ที่อยู่ใน PE นะครับ ตอนนี้เปิดมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จะสังเกตว่า ก็มีน้ำ นะครับ หาท่อไม่เจอนะครับ เห็นแต่น้ำแต่หาท่อไม่เจอนะครับอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยไม่ใช่ อันนี้มีแต่น้ำนะครับ หาไม่เจอเอามาดูที่ต้นมะม่วง ต้นนี้แล้วกันครับได้ยินเสียงน้ำ นี่ก็เป็นต้น ขนุนนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นท่อ PE นะครับเป็นท่อ PE แล้วก็ เสียบเข้าไปในท่อนะครับเป็นหัว มีสปริงเกอร์เสียบเข้าไปในท่อเลยนะครับ วงก็จะไม่กว้างนะครับประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ60เซนนะครับ สำหรับต้นไม้เล็กๆนะครับ แต่ก็ สามารถที่จะ ให้น้ำได้ตลอด นะครับสักประมาณวันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะครับ ด้านนี้นะครับเป็น มะม่วงนะครับ สงสัยท่อจะตันนะครับตอนนี้ ไม่มีน้ำออก เราต้องหมั่นนะครับเราต้องหมั่นเข้ามาดูในท่อว่า ท่อตันหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยท่อตันนะครับ เราก็ต้อง หมุนท่อออกมานะครับ หมุนท่อออกมานะครับ สังเกตที่ บริเวณหัวเนี่ย จะมีเศษฝุ่นเศษดิน เข้าไปตันอยู่นะครับเนี่ย เราก็ ใช้ไม้นะครับหรือก็ใช้ เป่า เอาเศษดินออกหรือไม่เราก็ใช้ต้นหญ้านะครับ มองเห็นหรือเปล่า ต้นหญ้านะครับแทงลงไป เนี่ยนะครับ แทงลงไปก็จะมี เศษดินออกมา สักครู่นะครับ แทงลงไปก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยก็จะมีเศษดินเศษอะไรออกมานะครับเราก็เอาออกนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปคืน เนี่ยครับ เท่านี้เองครับเนี่ย อันนี้คือ ปลูก แบบ มีสปริงเกอร์แบบใส่ท่อนะครับท่อ PE นี้เป็นท่อ 16 มิลนะครับเป็นท่อ 16 มิล มะม่วงก็ อันนี้ปลูกได้1 ปี 1 ปีกว่าๆนะครับ ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ เก็บหญ้านะครับ อันนี้เป็นต้น อะไรนะ มะม่วงหาวนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ดูแล เก็บหญ้าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังให้มาดูระบบน้ำนะครับน้ำตอนนี้ ก็ออกดี ถ้าเป็นเขียวๆแบบนี้แสดงว่าน้ำออกนะครับ น้ำไหลปกติ นะครับ แต่ถ้าเป็น แห้งๆแบบนี้แสดงว่า ตายนะครับ เนี่ยน้ำไม่ไหล แล้วก็ต้นไม้ก็จะตายนะครับ ดูตรงนี้นะครับ มีสปริงเกอร์กับต้น มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ถัดมานะครับมาดู มะนาว ในวงบ่อของเรานะครับ ทางสวนด้านนู้นนะครับ มะนาวในวงบ่อเนี่ย ก็จะ ใช้มินิสปริงเกอร์ แบบ มีเสาเสียบนะครับ มีเสาเสียบ นะครับ ก็จะมี น้ำก็จะออกประมาณเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าไปปลายสายเนี่ยน้ำก็อาจจะ ไม่แรงนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นสายน้ำก็จะ แรงกว่าด้านปลายสายนะครับ ซึ่ง นะครับ ระบบน้ำของเราเนี่ย ใช้ วิธีการให้ทุกเช้านะครับ ทุกเช้าตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมง40นะครับ เรามาดูต้นนี้นะครับ เป็น ต้นท่อหน่อยก็จะมี น้ำก็จะ ออกเยอะหน่อยนะครับ วันหนึ่งให้ 40 นาทีเนี่ยก็ เพียงพอนะครับ นี่คือให้น้ำของ มะนาว นะครับ ที่อยู่ในวงบ่อ นะครับ อันนี้ <coughs> เป็นต้นแรกๆนะครับ ที่อยู่ต้นท่อก็จะมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ มะนาวก็ได้ผลผลิต นะครับ ก็มีมะนาว ออกทั้ง ตลอดทั้งปีนะครับ เนี่ยครับ ก็พอได้เก็บกินนะครับ แล้วก็ นำไป ขายได้นะครับ เราปลูก แค่ 25 ต้นนะครับ มะนาวในวงบ่อ ปลูกเพื่อ ศึกษานะครับ เพื่อดูนะครับว่า เขาทำกันยังไงนะครับ เราไม่ได้ปลูกเป็น ธุรกิจนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่ว่างๆอยู่ ตอนนี้กำลังคิดว่าจะปลูก ต้น อะไรดี อาจจะเป็น กล้วยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลง ท่อนะครับยังไม่ได้ลงท่อ แต่ท่อ ก็มีมาแล้วนะครับเราอาจจะลงกล้วยสัก3แถวนะครับแล้วก็ใช้เทปน้ำหยดนะครับ ด้านนู้นนะครับด้านนู้น เป็น สวนหม่อนนะครับ มันเบอรี่นะครับอยู่ด้านนู้นนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้รดน้ำสปริงเกอร์ก็ ยังไม่ได้มีผลผลิตออกมานะครับ เอาไว้ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาดูระบบ เปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะครับ ว่า เราใช้ระบบง่ายๆยังไงราคาต้นทุน ไม่ถึง200 บาทนะครับก็สามารถเปิดปิดน้ำอัตโนมัติได้นะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ